กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับทุกคนกับเทศกาล festival ที่ม่วนที่สุดในภาคอีสานนะครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้างานแล้วนะครับเริ่มทริปนี้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวมันก็ดี อืมไม่หอยแล้ว
วงไหนที่จึ้งสุด
พี่เจมส์อยู่แล้ว
อ่ะ พี่เจมส์เหรอแต่ฉันเห็นเธอเต้นโจอี้นะ
เริ่มทริปนี้กันเลยนะครับทุกคนเฉียงเหนือเฟสของเราวันนี้เดี๋ยวจะไปขึ้นรถกันดูหน้าแล้วหน้านี่เหลืองมาก
ได้อยู่ แต่ขาข้าง
ใช่ไหมอ่ะ ใช่ปะวะ ใช่ไหม เอาเหรอใช่ไหมสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ วันนี้ขอน้องไปด้วยนะ วันนี้มีสาวมาด้วย ดีนะครับวันนี้ ว้าว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในรถแล้วนะครับ
โอ๊ยหน้าไม่ได้แต่ง
หน้าไม่ได้แต่งมาสั่น จะบ้า เราก็แวะปั๊มนะฮะทุกคนเราก็จะ อันนี้ซื้อแบบว่าอุ้ยก็จี้อุ้ยฉันจะจำชื่อได้อยู่ เดี๋ยวเราแวะไปเซเว่นไป ตามล่าหาซันสูนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะไปขอนแก่นเนาะ
ถูกต้อง
คนก็
ไม่เยอะเท่าไหร่
ยัง ปะปนปะปาย หรือว่าเขาจะเตรียมไปเฉียงเหนือเฟสเหมือนเราหรือเปล่า
ไม่หรอกมีแต่คนแก่
เอาเขาอาจจะไปเทศนั่นก็ได้ดิ
โอ้ย
ซันสุ ซันสุอยู่ไหน
สถานีไม่มี เที่ยวว่า
นี่ไง อ้าวจบ ไม่มีจ้ะ
ว้ายสถานีหมด ว้า
ตอนนี้นะครับเราก็ ทยอยเข้ามาแบบ ตอนนี้กี่โมงแล้ว เที่ยงกว่าบ่ายแล้วนะครับแล้วก็ เข้ามาแลก wristband ก่อน
อีก300 เมตร เมื่อถึงวงเวียน ใช้ทางออกที่สอง
เชื่อพอนี้ครับแล้วก็เข้ามาระหว่างแลก wristband ก่อนที่งานเริ่มก็คือวงแรกที่เราจะไปดูก็คือพี่ปันนั่นเอง day วันของเราก็ 4:30
อย่าเพิ่ง
อันนี้แค่
มึงไปแลกบัตรก่อนร้อน
เป็นชุดแบบว่าอันนี้แค่แลกบัตรนะครับชุดแลกบัตรใช่ไหมคะ ถูกหรือเปล่า
คือแลกบัตรจ้า
แล้วก็มาแลกเขาเรียกว่ามาแลก สายข้อมือหรือว่า wristband อยู่นั่นเองใช่ไหมครับ
อันนี้คือยังไม่ได้แต่งตัวนะคะยังไม่เลิศพอ
โอเค
ยังไม่เลิศ
เดี๋ยวเราไปแลกสายนั้นเราข้อมือก่อนนะใช่ไหมเลิศ
ไปคนละอันคนละอัน
เลิศเอาเปิดเปิด เลิศ เลิศ คืออันเขามามือเดียวแม่พวกสาวเนี่ย เขาแบบเขากับกระเป๋า
จ้าพี่
อันนี้ก็รอเช็คอินนะฮะ
เข้าไปเช็คอินได้เลยใช่ไหมคะ
อันนี้ before ได้เลยเหรอ
เช็คอินได้แล้ว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจ่ายเอง
อะไร
ค่าแก๊ส
หารกัน
ไม่เดี๋ยวตอนกลับพี่พ่อหมอจะไปส่งไม่เป็นไร
เห็นไหมพี่บอกแล้วพี่ก็จะมารับหนูงาน
อุ้ยตรงนี้ก็เหมือน
สรุปน้ำหนักเกิน งั้นกระเป๋าหนักทุกคน
โอเคพี่โอมมา
เราต้องขึ้นลิฟต์ด้วยเหรอชั้นสองเอง
เอาขึ้นของสัมภาระ
กดแม่ไอ้ชั้นสอง
ว้าว เราก็จะมีสมาชิกทั้งหมด4คนในวันนี้นะครับ
ห้ามนำทุเรียนขึ้นห้องพัก
อะไรนะ
ห้ามนำทุเรียนขึ้นห้องพัก
ใส่มือบอกเขาว่า
ไป insert insert insert
มืดไปนี้มี insert อีกนะพี่ อุ้ยก็โอเคนะเพื่อน ในห้องแล้วนะครับยังไม่ถึงอาทิตย์เราก็ได้ comeback กลับมาที่ขอนแก่นอีกแล้วโคตรจะโซตึงโคตรจะแบบอ่ะ วันนี้ว่า
จะถ่ายให้
โอเคครับพี่ป้า ผมจะได้กลับมาอีกแล้วว่าทุกคน วอล์กอัน ฟูแมนหรือยัง เฮ้ย ก็เหนื่อยเชียววะ
ทำไมกล้องสั่นวะ
กันซันมันห่างเพื่อ เห็นอย่างเขาไปฝ่าเฮ็ดเด้ออีซาถึงอย่างเขาต้องหาคือเถ่าเถอะวะ
อ๋อมึงก็ไปถ่ายคลิปเนาะมึงก็เปิดเสื้อ
กูจิอันนั้นให้อยู่ดอก โอ้เบิงจันเบิร์ดนี่ตั้งทอง
เสร็จแล้ว
ถ่ายแต่เบื้องหลังไปหอดหน้าเวทีขึ้นสีขาวๆอ่ะ พื้นที่
เมมเต็มเมมเต็ม
ก็เป็น after แล้วนะครับทุกคนไม่รู้ว่าในมุมกล้องนี้มันจะลอยไปหรือเปล่า After น้องเฟิร์สนี่ after พี่ปาล์มนะครับนี่ เป็น feel dark dark แล้วพี่อุ้มนะครับไม่ต้องบอกก็รู้ว่าไปดูวงอะไรนะครับพี่อุ้ม พี่ไฮครับพี่ไฮนี่ จากโพลีแคทนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะไป
ต้องไปดูอะไร
เดี๋ยวเราไป รอ Grab นะครับแล้วก็จะเข้าไปในงาน
อ่ะฝากอย่าลืมจะสู่บัตรของ
ตอนนี้เราก็มารอ Grab นะครับทุกคน Grab
เด้
แต่แรกแตกตึงแตก
กับเบิ้งแล้วเบิ้งสามรอบ
เมนบิ๊กเมาเทนบิ๊กเมาเทนเนาะ
อีมี่มากหลาย
ว้ายเบิ้งเกียดแล้วนะจังหวะนี้
ถ่ายหลายๆเมมจะเต็ม
เดี๋ยวเมมก็เต็ม
บ่หอดแล้วนะ
พอยังสิ่งนี้ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้ามาในงานครับก็ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะติดคือเราไม่ได้ ถ่ายต้น ช็อตซีนที่แบบ คือเราอันนั้นอะ
มีค่าตัวให้ปะคะ
เดี๋ยวเอาไว้ยังไงเดี๋ยวจบคอนนี้เดี๋ยวเจอกันแน่
จุกก่อนค่ะนะ
ส่งเสร็จแล้วออกเลยครับส่งเสร็จแล้วออกเลย ส่งผู้โดยสารเข้าซ้ายเลย อยากที่ตำแหน่งนี้ สูงจอดเข้าซ้าย ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่หน้างานแล้วนะครับตอนนี้คนก็เหมือนเริ่มจะทยอยเข้ามากันแล้ว นี่เราก็รอพี่เราอีกคนหนึ่งอยู่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้มาแลกริบแบนกับเราเดี๋ยวเรา น่าจะเดี๋ยวได้เข้าใกล้เข้าไปแล้วนะครับ เราต้องไปรอพี่เขาที่ยังไม่ได้แลกริบแบน
นี่ร้านขายของ
อุ้ยลืมเต้นไปเบอร์หน้า ตอนนี้เราจะไปที่ไหนกัน กันครับพี่โอ
เราจะเดินไปซื้อของกินก่อน เพราะว่าตอนนี้พวกเรายังไม่มีอะไรซับท้องเลย
ใช่นะครับ เราจะเดินไปซื้อของกินกันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีการว่ารองท้องกันก่อนเดี๋ยวเราจะไม่มี energy ในการดูศิลปินนะครับยังไงเราก็ต้องไปดูเวทีไหนนะ เวทีเหนือ นี่ก็จะไปดูพี่ปานนะครับที่ขึ้นวงแรก นี่ล่ะไม่วงว่ะ4:30นี่
100 บาทครับผมติดต่อด้านข้างได้เลยค่ะ
ต้องพาใช่ไหม
ได้อะไรกินคะได้อะไรกิน
เราก็จะแบบตุ้มโฮมกันเพราะตอนนี้แดดก็ประมาณสักน่าจะ4 โมงแล้วครับ
แน่นในวันเดียว 13 เมษายนมาใส่ให้สุด ช้าง Music Connection Presents Water War เชียงใหม่
น่าจะซื้อมา
TNM Show
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็เหนื่อยออกมาทุกคนเราก็ต้องนั่งแล้วไม่ไหวจริง
มาเปลี่ยนสถานที่กินข้าวค่ะ พอดีกินอยู่บ้านมันเบื่อ ออกมากินอยู่เวทีดีกว่า คนบักหลายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง คนบักหลาย
อยู่ในมือผู้ใดคนดีก็อาจเปลี่ยน เพียงสมัครวันดีพรีเมียม 99 บาทต่อเดือนเท่านั้น สมัครเลยทางแอปวันดี ทะเลที่เคยสงบจะเปลี่ยนไป
ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
<laughs>
ฉันรู้ ทำอะไรบางครั้ง ความสุขที่ได้เป็น ออกจากโปรดที่เธอทำฉัน I've been trying to call you
ผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีนะม่วนคักหลาย คิดฮอดเด้อ โอ้ยคนหลายแท้ ครับผม
ส่วนฉันจะสอนทุกความสุขที่ผ่านมา
Jeff!
ยังฝนเทลงมาเข้าฟ้า ให้ความรักเราทั้งสองคงคู่ไปนิรันดรหากเท่าไหร่ หากเท่าไหร่ จงยื่นมือให้ฟ้าที่เธอ ฝนที่เทลงบนมือเราดังทางวิ
หากวันใด เจอพายุ
ไปก็จะเป็นไฮพี่ปาล์ม
ทุกคนค่ะสิพาเต้นหนาห่านเฮ็ดใส่ของเฮาเด้อ
เออ
บุญบังไฟเด้อน้องสิพาเต้นหนาห่านเด้อทุกคนค่ะ
เออ
ไอ้บักหลายเป็นตาต้องคิดละสิ
ส่งเสียงกำลังใจให้ทีนะจ๊ะ
ลา
ตาก่อนเลิกดี
ให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย
ฉันยัง จำได้อยู่เลย
ที่เคยผ่านมาด้วยกัน
โอ๊ย
ก็กำลังจะกลับ เดี๋ยวเราแต่ว่าเราแต่งมาเรายังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อาย บ่มีเพลงไงงงนี่แต่ไงงง
แต่ว่าเหมือนที่แต่ว่าเราไม่ได้ไปเวทีไหนเลยนอกจากเวทีเหนือ
สนุกมากค่ะ
ว่า เราคิดว่าเวทีเหนือมันก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าบัตรคุ้มโอเคเลย
เราบ่ค่อยถือกับเมียงก่อน
เพราะว่าคนหลายคนเป็นแสนอะ
ก็เห็นแล้วมั้ง
นั่นไงอันนี้เราเดินเราน่าจะไปซ้ายที่เขาออกที่เขาออกกัน โคตรกุยเลยนะฮะ
อันนี้เราต้องแบกกลับเหรอ เอาข้อแถมได้นี่ผ้า
อะไร
ผ้าอีกใบหนึ่งอะ
เออนี่ไงมาหรือยัง บอกน้องแน่ว่ากัน เอาไว้เทื่อหน้า มาน้ำตาเงินในกระเป๋ามีไม่ถึงร้อย
คนยิ้มบ่
ไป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 เก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอเก่งเพื่อยังไม่ถึงยังไม่ถึง ไป เก่งไม่ใช่เหรอเก่งไม่ใช่เหรอเนี่ยเปิดแล้วก็ไม่ถึงเหรอ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วทุกคนเพราะว่าถ้ารอจนศิลปินจบคอนคนสุดท้ายรถติดแน่นอนเพราะเราค่อนข้างที่จะคิดแผนมาดีใช่ไหมพี่อุ้มเพราะเราคิดแผนอยู่ว่าถ้าเราออกก่อนงานมันจะไปไหนรถมันจะติดไหม
แค่นี้เขาก็ไม่ติด
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดจะไม่ติดจริงหรือเปล่า
ไปไหนมา
กูอยู่ทางนี้ค่ะ
โอ๊ยไปแกงในกูเหนื่อยกูออกกูปวดเยี่ยวมากเดี๋ยวพี่จะมารับ
ปวดขา
โอ้ยเน่อย่าเพิ่งตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วครับพี่อุ้ม
5 ทุ่มพี่ฟงโทรมาแล้วฮัลโหลพี่ ใช่หนูกำลังเดินออกไป
เราก็จะกลับกันแล้วทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับซึ่งเราคิดว่าถ้าเรากลับก่อนรถจะไม่ค่อยติดแล้วการสัญจรมันจะง่ายสะดวกต่อพวกเรานะครับเราก็เลยเลือกที่จะแบบว่ากลับ
ปีหน้าเจอกันก้องห้วยไร่นะคะ
ก็เลยเฟรช
เราอดดูใหม่พัชรีกับก้องห้วยไร่เลยค่ะขึ้นตี 3
ตี 4เราไม่ไหวจริงๆเพราะว่ามันนานไป จริงนะครับ เสาสัญญาณโคตรใหญ่เลย
ขอบคุณ โอ้แต่ โอ้ปากยางเพื่อเขาแตกเบิด
โอ้ พี่
อุ้ยเราระวังเด้อ เป็นหลุมเป็นบ่ออยู่
ตกใจหมด
ในที่สุดก็มาถึงโรงแรมแล้วนะทุกคนถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีเลยนะครับ
อาคารมันเบือหรือตาเขาเบือวะ
เบือ แล้วก็กลับมาถึงห้องกันแล้วนะครับทุกคน โอเค
อะไรมีอะไรบ้างไปใครจะเข้าน้ำไปก่อน
ที่ภาพทุกคน
กลับมาห้องกันอย่างสวัสดิภาพครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเฮ้ยเที่ยงคืน10 นาทีพอดีนะครับก็เขาดาวปีใหม่สำหรับทุกคนเนาะ
เดี๋ยว
เอาไม่เอา
ก็แบบ30 หมื่นแล้วนะ
ก็อยากจะบอก กับทุกคนไปนะครับใครที่ยังอยู่เฉียงเหนือเฟสนะครับที่ยัง
รีวิวนะคะ
ไม่ได้กลับไป
คนมันเยอะเกินไปค่ะมันเลยให้ไปอันไหนบอแซบปะไหน คนมันเยอะไป
เยอะอีดี
เดือดหัว ไปกินไข่ปิ้งกันนะฮะ
ไข่ปิ้งไปกินไหมใช่ละ
นี่มาเด้อข้างล่างนี่ วงไหนที่ตึ้งที่สุดในใจสอง ของพวกคุณทั้งสองคน
โพลีแคทค่ะ
โพลีแคทนะฮะคุณอริยาโพลีแคทปึ้งปึ้งปึ้งนะฮะคุณอภันตี
โพลีแคทค่ะ
เอาเลิศตบมือกัน
ฉันไม่ต้องการใครอีก
อะไรหรอ
กูยังไม่
อุ้ยเราก็พี่เจฟอยู่แล้วไงว่า
วงไหนที่ วงไหนที่จึ้งสุด
พี่เจฟอยู่แล้ว
อ่ะ พี่เจฟเหรอแต่ฉันเห็นเธอเต้นโจอี้นะ
เห็นอยู่เต้นบนอ่ะนะสามคน
อุ้ยมันมวนอีหลีแล้วโจอี้อ่ะอันนี้คือไฟจริงอ่ะโจอี้อ่ะ
จริงไม่พี่อาร์มรอถ่ายพูนะที่แรกน้องจะถ่ายแนวตั้งที่ไหนได้มันถ่ายแนวนอนลงวีคมัน
เออ เท่นี่เจ้า ว้าวเป็น
ดีใจพี่อาร์มบอกถ่ายพูทันดีใจมากเลยมาได้แต่มันถ่ายแนวนอนหน่อยไหมจีลงตั้งไหนนะเมีย
ที่รู้สึกจริงๆนะทุกคนว่าแบบ คือตอนแรกเรารู้สึกว่าพี่เจบอะจะไม่แบบคนเขาน่าจะแบบเหมือนแบบค่ารอบคิวเปลี่ยนเนาะแบบคนเขาจะแบบค่อยๆแบบออกจะมีคิวออกมาสลับกัน
ไม่ค่ะบ่ได้แทน หยัดมาหยัดมา
แมน แล้วเราแบบจะได้แบบเลื่อนเข้าไปแต่ว่าอันนี้คือพอจะใกล้ถึงแบบคิวพี่เจฟที่จะขึ้นแสดง บ่มีเลยบ่มีแบบที่จะแบบออกมา เลยบ่ฮู้ว่าคนขอนแก่นกับมักพี่เจฟคือกัน
พี่เจเบอร์นั่นแหละ
เออจบ เช้านี้ที่8 โมงทุกคน เราจะไปกินแบบเบรกฟาสต์อุ้ยบ่ใส่บ่อยากอายเถอะว่าเกิบมา
เออ รองเท้า
เอาทีเด้อปาม ใส่หรือบ่ใส่อันไหนมันน่าอายกว่ากันพี่ถาม
บ่ใส่
<laughs> ตอนนั้นนะน้องอามไปอัน โรงแรมอยู่อัน
แล้วชอบไปสุดตาเต็มตาลูก
กรุงเทพกรุงหยังอ่ะ น้องอามกับบริรองเท้าใส่ตอนนี้เรารออะไรครับพี่อุ้ม มันมีอุ้ย
นี่ขึ้นมาแล้ว
ก็เลิศด่าพี่อุ้มก็เลิศอ่ะ
เดี๋ยวมันบอกมาทัน
เบรกฟาสต์เช้านี้ กินอะไร ในเมื่อเราไปงานกันเสร็จมาครับแล้วก็ wristband ที่มันยังแน่นมากทุกคนอาจจะเห็นเห็นไหมมันแน่นมากเดี๋ยวเราจะมาสอน trick ในการ เอาสาย wristband ตัวนี้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์และเราสามารถเก็บแบบว่าเป็นที่ระลึกอย่างนี้ได้เหมือนเดิมนะครับก็คืออันแรกคือเราต้องมีหลอดเลยอย่างนี้ เราจะ เอาตรงอย่างเนี้ยครับ ตรงหัวที่มันเป็นสีดำๆอย่างเนี้ย ไว้ตรงให้มันเนี้ยเขาเรียกว่าไงวะฝ่ามือตรงนี้นะครับเราก็จะสอดหลอดตรงนี้เข้าไป นะฮะ เข้าไปตรงกลางเลยนะครับทุกคนมา เราเข้าไปตรงกลางแล้วเราก็นี่พับเข้าหากัน แล้วก็ค่อยเดี๋ยวมาขนาดกันก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยหมุนไปอย่างนี้นะครับเอา อะไรบนนอกกู ก็เดี๋ยวเราขอ ปิดคลิปเนาะไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน vlog หน้านะว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนอีกไหมหรือว่า จะเป็น vlog อะไรจะเป็น vlog to be อีกหรือเปล่าเดี๋ยวไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายแม่